สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหลักสูตรที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นหลักสูตรในระดับปริญญาตรีของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ค่ะในส่วนแขนงวิชาการจัดการการเกษตรซึ่งในวันนี้นะคะใครที่สนใจในเรื่องนี้ไม่ควรพลาดค่ะและวิทยากรที่ร่วมให้เกียรติกับเราในวันนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ดุสิตเวชกิจค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงหลักสูตรสำคัญนะคะของในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ในส่วนแขนงการจัดการการเกษตร
ครับ ครับ
ก่อนอื่นอยากจะถามถึงความสำคัญค่ะอาจารย์ในปัจจุบันว่าในส่วนแขนงวิชานี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันไม่ใช่เฉพาะปัจจุบันนะครับมันตั้งแต่อดีตมาเลยจนถึงในอนาคตนะผมว่า ผู้บริหารมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
ฮะ เพราะว่าการเกษตรของบ้านเราเนี่ย คุณจิรดาคงรู้ดีว่า การเกษตรของบ้านเราเป็นภาค ที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากนะ พื้นที่ของประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่300ประมาณ320ล้านไร่
ค่ะ
เป็นพื้นที่ทางป่าไม้ไปสัก100ล้านไร่
อืม
พื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยประมาณ150ล้านไร่
โอ้เยอะมากค่ะ
คิดดูนะเยอะมากเลยนะครับกว่า 80% เลย
ค่ะ
ใน150ล้านไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราปลูกข้าวอยู่ประมาณ70ล้านไร่
อืม
นะพืชไร่ประมาณ30ล้านไร่นะ เห็นว่า ภาคเกษตรจึงมีความสำคัญนะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็ยังมีความสำคัญเพราะว่าบริบทของประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมต่อเรื่องของการเกษตร นะที่เขาบอก ประเทศไทยเราจะเป็น ครัวโลกนะจะเป็นแหล่งอาหารของโลกนะ
ค่ะ
แล้วในปัจจุบันเนี้ยที่ผ่านมานะเราก้าวเข้าสู่ยุคของโลกาภิวัตน์นะ เรามีการเรื่องของการตลาดค้าเรื่องของเสรีนะ เมื่อปีที่แล้วเราก็มีประชาคมอาเซียนเปิดเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของการเกษตรนะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
เรื่องของการจัดการการเกษตรก็เลยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสาขาวิชาที่สำคัญนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
ในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีเกษตรกรที่เยอะแล้วก็การจัดการพวกนี้ก็ต้องมีความจำเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะในส่วนต่อไปเนี่ยอยากจะถามถึงเนื้อหานะคะอาจารย์ในส่วนของการจัดการการเกษตรเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้างคะ
ครับถ้าจะว่าไปเกษตรเนี่ยค่อนข้างกว้างนะผมจบจากมหาลัยเกษตรศาสตร์มาเนี่ยคนมักจะมาถามผมเรื่องข้าว
ค่ะ อืม
ผมบอกผมไม่รู้จักนะเพราะผมเรียนทางด้านป่าไม้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเกษตรของที่มสธเราการจัดการการเกษตรเนี่ย เรานอกจากมีทางด้านหลักสูตรทางด้านส่งเสริมการเกษตรแล้วเนี่ยเรายังมีหลักสูตรที่ เรามาแนะนำกันนี่ก็คือการจัดการการเกษตรใช่ไหม
ค่ะ
ในการจัดการการเกษตรเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4วิชาเอก
อืม
นะวิชาเอกแรกเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการจัดการการผลิตพืชนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆพวกนี้ เราจะสอนทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะเกี่ยวกับพืชทั้งหมดเลย
การจัดการการผลิตพืชนะ
ค่ะ
ส่วนวิชาเอกที่2เนี่ยก็คือการจัดการการผลิตสัตว์ นะไม่ว่าจะเป็นสุกรสัตว์ปีกนะหรือสัตว์ใหญ่ต่างๆพวกนี้เราก็จะสอนให้
ค่ะ
นะเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เรื่องของการตลาดต่างๆพวกนี้เราจะสอนให้หมดเลย
ค่ะ
ครับ ส่วนอีกด้านก็คือด้านของการจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้ผมรับผิดชอบอยู่โดยตรงนะอันนี้เราก็จะสอนให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องของป่าอนุรักษ์
ค่ะ
ป่าเศรษฐกิจหรือเรื่องของป่าชุมชนเราจะจัดการมันอย่างไรนะถึงจะมีผล
อืม
ดีต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
แล้วก็วิชาเอกสุดท้ายก็คือเรื่องของ ธุรกิจเกษตรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
การเกษตรบ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่า เราทำไปแล้วเนี่ยมักจะไม่มีตลาดนะ
ค่ะ
บางทีเกษตรกรเองก็ขาดทุนบ้าง เพราะนั้นเราจะสอนให้ว่า เขาจะมีความสามารถในเรื่องของธุรกิจยังไงถึงจะประกอบอาชีพได้โดยที่ไม่ขาดทุนนะเนี่ยเราก็จะเน้นให้นะตลาดเป็นยังไงบ้างนะเรื่องของการคิด
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆพวกนี้นะมีหมดนะ
ค่ะทั้ง4วิชาเอกนี้ก็คือสอดคล้องแล้วก็มีความสำคัญกันหมดเลยนะคะอาจารย์
ครับ เราตีว่าทั้ง4วิชาเอกเนี่ยจะมีความ สอดคล้องกันนะมีความสำคัญเท่าๆกันนะ
ค่ะ
ซึ่งเนื้อหาวิชาเนี่ย มันก็จะมีความเชื่อมโยงถึงกันและกันด้วย นะ เป็นการบูรณาการกันนะ
ค่ะ
อย่างคนเรียนป่าไม้เองเนี่ยเราก็จะมี สอนที่เกี่ยวพันไปทางด้านพืชด้านสัตว์ด้วยด้านธุรกิจบ้างนะ
ค่ะ
แต่เมนหลักเราก็จะสอนทางด้านป่าไม้นะขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เรียนพืชก็จะมีความรู้ทางด้าน ป่าไม้ด้วยทางสัตว์ด้วยนะถึงธุรกิจบ้างแต่อาจจะไม่มากนะ
ค่ะ ก็คือก็จะมีเนื้อหาที่อาจจะได้เรียนเหมือนกันเป็นสอดคล้องกันอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เชื่อมโยงกัน
นะครับ เชื่อมโยงกันนะเราใช้คำว่าบูรณาการกัน
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะเราก็ต้องเรียนรู้ในทุกศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
ครับครับ
ค่ะในส่วนกลุ่มเป้าหมายอะคะอาจารย์ถ้าเกิดผู้ที่สนใจอยากจะมาเรียนเนี่ยเน้นไหมว่าจะต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายใดบ้าง
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรหรือว่าคนที่ทำงานด้านการเกษตรอย่างเดียว
ค่ะ
ผมว่าหัวใจหลักของคนที่จะมาเรียนหลักสูตรนี้นะ ขอให้มีความสนใจจริงๆเท่านั้นเองที่จะเรียนนะว่า อยากจะเรียนแล้วได้ความรู้จากเราไป ซึ่งขอเรียนตรงๆว่าในหลักสูตรของเรานะครับ เราจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการ สอนทางด้านการเกษตรที่ให้ผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
อันนั้นเป็นผมว่าเป็นยุคโบราณที่เรียนกันแล้ว
อืม
การที่เรามุ่งแต่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ย ที่แล้วมาเนี่ยเราพบว่ามันเกิดผลกระทบทางด้านสังคมบ้าง
ค่ะ
ทางด้านสิ่งแวดล้อมบ้างในทางลบนะ เราก็ไม่ว่ากันเพราะในอดีตนั้น เราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในของเราเนี่ยคนที่สนใจด้านการเกษตรที่ ไม่ได้เน้นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่ว่า คำนึงถึงในเรื่องของ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป นะเพราะฉะนั้น การเกษตรในทำนองนี้จะก่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราพยายามเน้นในเรื่องของเชิง คุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กันไปด้วย
สิ่งสำคัญเลยนะคะ
เป็นสิ่งสำคัญเลยนะเราจะสอดแทรกไว้ในเรื่องของเนื้อหาชุดวิชาต่างๆอยู่แล้วนะครับตามความเหมาะสม
ค่ะ
ครับ
ก็มีเราก็วางแผนจัดชุดวิชาให้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับวิชาที่เราวางไว้นี้นะครับค่อนข้างจะ เยอะมากทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาเฉพาะนะ
ค่ะ
เพราะว่าวุฒิของเราเนี่ยเป็นวุฒิของเกษตรศาสตร์บัณฑิตนะครับ
อืม
เพราะนั้นเราจะเน้นวิชาทางด้านของการเกษตรเยอะนะ ต้อง14 ชุดวิชาซึ่ง60กว่าหน่วยกิตนะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
หลักสูตรเราเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของ ที่สกอ.กำหนดนะก็คือมี ทั้งหมดเนี่ย24 ชุดวิชานะครับ
ค่ะ โอ้โฮก็มีวางไว้ตามระบบระเบียบที่เราจัดไว้ให้เลยนะคะอาจารย์
ครับใช่ครับครับ
ค่ะแล้วในรูปแบบการเรียนการสอนอย่างของมสธเนี่ยเราไม่มีชั้นเรียนแล้วผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนเนี่ยเราจะมีวิธีการเรียนการสอนหรือมีสื่ออะไรบ้างที่ให้เขาบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ถ้าคนที่รู้จักมสธ.ดีเนี่ยก็จะเข้าใจว่า ในเรื่องสื่อหลักของเราเนี่ยสื่อจำเป็นเลยที่ทุกคนจะต้องเรียนแน่ก็คือเราจะใช้เอกสารประกอบ การเรียนก็คือชุดวิชาถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสื่อหลักที่ ทุกคนจะต้องศึกษาถ้าไม่ศึกษาผมบอกว่าตกแน่นอน แล้วก็ไม่มีความรู้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากสื่อหลักอันนี้แล้วเนี่ย ในสื่อหลักอันนี้ เป็นชุดวิชาที่เราจะจัดส่งให้นักศึกษาไปถึงบ้านเนี่ย ในนั้นนอกจากจะมีเนื้อหาชุดวิชาแล้วเนี่ยเรายังมีการให้นักศึกษาทำกิจกรรมด้วยในบางเรื่องนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้เกิดความสมบูรณ์ของชุดวิชานั้นๆนะครับ แล้วก็นอกจากสื่อหลักแล้วเนี่ยเรายังมีสื่อเสริมเพิ่มขึ้นอีกนะ สื่อเสริมที่ว่านี้ก็มีในเรื่องของเป็น วิดีทัศน์บ้างนะหรือไม่ก็เป็นสื่อออนไลน์นะสื่อ
ค่ะ
e-learning อะไรพวกนี้เราก็มีให้นะ
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรพวกนี้ ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นสื่อเสริมนะ
ค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณดูสื่อหลักแล้วคุณผ่านได้แน่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งนอกจากในเรื่องของการเรียนโดยใช้สื่อหลักสื่อเสริมแล้วเนี่ย เรายังมีที่เราเรียกว่ากิจกรรมฝึกปฏิบัติเสริมทักษะ นะเพราะในเรื่องของการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าบางทีจะไม่เข้าอกเข้าใจ
ค่ะต้องมีการฝึกปฏิบัติด้วย
นะหรือว่า ครับจะไม่มีทักษะนะ
อืม
บางทีเนี่ยเรารู้ว่าเวลาจะขุดดินเนี่ยขุดยังไงแต่ถ้าไม่ลงมือเนี่ยไม่รู้หรอกครับ
ค่ะ
คุณจิตรดาลงไปขุดก็ได้บางทีมือแตกเลยนะต้องมีวิธีมีเทคนิคมีเขาเรียกทักษะ
ค่ะ ค่ะ
ทำนองเดียวกันนะครับในด้านการเกษตรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะให้นักศึกษานะได้มีการฝึกทักษะ ซึ่งก็มีทั้งที่เข้ามาฝึกที่มสธเรา
อืม
หรือบางทีเราอาจจะมีกิจกรรมส่งให้เขา ฝึกปฏิบัติที่บ้านนะหรือไปสังเกตเอาตาม
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียนการสอนของเราที่สำคัญมากๆซึ่งก็ เป็นข้อบังคับของมหาวิทยาลัยเลยว่าทุกหลักสูตรเนี่ยนักศึกษาจะต้อง มาอบรมเข้มที่เราที่มสธเราเป็นเวลา5
ค่ะ
วัน 4 คืน
ใน5 วัน4คืนเลยค่ะ
นะ ครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเราเรียกย่อๆอบรมเข้มนะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยถ้าใครไม่มาก็คือไม่จบ
อืม
นะ แม้กระทั่งคนที่เรียนในเรือนจำนี่นะ
คือต้องมา
เราก็ต้องเข้าไปฝึกในนู้นนะไม่ใช่เขาออกมาจากเรือนจำนะครับเราไปฝึกข้างในเรือนจำเลย
ค่ะ แล้วในเรือนจำนี้เขามีพื้นที่หรือมีอุปกรณ์อะไรฝึกเหรอคะหรือยังไง
เราต้องใช้พวกสื่อบางอย่างของเราไปเสริมเขาคงไม่มีให้แต่นั่นผมกำลังชี้เห็นว่าเรื่องของกิจกรรมฝึกปฏิบัติ
ค่ะ อื ม
อบรมเข้มเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ
เพราะว่ากิจกรรมฝึกอบรมเข้มเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ เราจะเติมเต็มในสิ่งที่ เราไม่สามารถจะบรรจุในเนื้อหาปกติได้
ค่ะ
นะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมเรื่องของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เรื่องของลักษณะที่สำคัญของบัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีลักษณะอย่างไรเป็นการทำงานกลุ่มเป็นยังไง
อืม
ภาวะผู้นำเป็นยังไงการบริหารจัดการเป็นอย่างไรอะไรพวกนี้เราจะเติมเต็มให้เขานะอันนี้ที่ต้องเข้ามานะ
ค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนๆและก็เจออาจารย์ด้วย
ใช่คุณพูดถูกอันนี้เป็น ในตลอดเวลา5 วัน 4 คืนเนี่ย จะเป็นการสร้างเครือข่ายกันได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนที่มาจากต่างอาชีพนะ
ค่ะ
มากมายเลยนะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์นะ
ค่ะ
คนที่จบของเราไปเนี่ยบางกลุ่มปัจจุบันเนี่ยก็ยังติดต่อกับทางสื่อสังคมออนไลน์นะ
อืม
อย่างลูกศิษย์ผมเนี่ยก็ยังใช้ไลน์มาคุยกับผมอยู่เป็นประจำ
ค่ะมีปัญหาอะไรก็มาสอบถามอาจารย์ได้ตลอด
ได้ฮะบางทีเขาจบไปแล้วเนี่ยเขามีอะไรเขาก็มาปรึกษาผมมาถามผม
ค่ะ อืมค่ะ
บางคนก็เป็นเพื่อนกันทาง Facebook บ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ว่ากันไปนะเพราะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว
ค่ะ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายแล้วก็แบบว่ามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ตลอดเวลา
ใช่
ถือว่าเป็นการเรียนที่แบบว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วบางทีเขาก็ช่วยเหลือกันนะฮะ
ค่ะ
อย่างพวกป่าไม้ลูกศิษย์ผมเป็นป่าไม้เนี่ยบางทีก็ เพื่อนที่อยู่อาชีพอื่นเนี่ยก็ยังไปเที่ยวหาถือว่าเป็นการศึกษาด้วยแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนด้วย
ค่ะ
ตามอุทยานบ้างตามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรพวกเนี้ยก็เขาก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะได้ช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ครับ
อยากจะถามอาจารย์ถึงตอนเวลาฝึกปฏิบัติบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ
ไม่ทราบว่าบรรยากาศการฝึกปฏิบัติเนี่ยเป็นยังไงบ้างและฝึกอะไรกันบ้างอะค่ะ
อย่างที่เขาเน้นกันมากๆในเรื่องของวิชาเอกทางด้านการผลิตพืชและผลิตสัตว์เนี่ย เราจะให้มาที่มหาวิทยาลัยนี้นะแล้วก็จะให้ภาคทฤษฎีอยู่ไม่มาก
ค่ะ
แล้วเราก็จะ
อืม
พาออกไป ดูงานในสถานที่ต่างๆเลยนะไป
คือพาไปภายนอกเลย
ภายนอกเลยนะ
ค่ะ
ไปเก็บข้อมูลนะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์นะวิเคราะห์กันในลักษณะของกลุ่ม
อืม ค่ะ
นะตรงนี้จะทำให้เขาเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันลองผิดลองถูกกันไปนะแต่ในที่สุดเนี่ยอาจารย์ก็จะช่วยสรุปในทิศทางที่ถูกต้องให้
ค่ะ
ซึ่งทางนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะชอบกันมากเลย ทางป่าไม้ของผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้มีการเชิญให้มาฝึกอย่างนี้แต่เราจะใช้วิธีการส่งกิจกรรมให้เขาไปฝึกปฏิบัติที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ส่ง กิจกรรมเข้ามาให้เราตรวจนะแต่ในอนาคตนะอาจจะต้องมีการ
อืม
ใช้ฝึกปฏิบัติตรงนี้ในภาคสนามจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่า สาเหตุที่เรายังไม่ได้ทำตอนต้นนั้นก็เพราะว่า เราทำครั้งแรกเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจในเรื่องของทิศทางที่จะทำแล้วก็ค่อนข้างจะบริหารจัดการยากหน่อย
ค่ะ
แต่ในอนาคตคิดว่าเราต้องทำนะเพื่อจะให้นักศึกษาได้เกิดทักษะอย่างแท้จริง
อืม ค่ะ
ครับ
การฝึกปฏิบัติทักษะนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยนะคะอาจารย์
ครับทางด้านการเกษตรผมว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะที่จะต้อง
ค่ะ
ดำเนินการในเรื่องนี้นะ
ค่ะทีนี้อยากเรียนนะคะอาจารย์คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโดยทั่วไปเนี่ยคนที่จบม.6 นะฮะ ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าจบแค่ม.3 ม.ต้นเนี่ยเรียนได้ไหมถ้ามีประสบการณ์5ปีเราก็อนุญาตให้เรียนได้นะ จากประสบการณ์ที่ผมมีมาเนี่ย เราก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ จบ ปวส ปวช อะไรมาแล้วเนี่ยก็สามารถ ที่จะเทียบโอนเข้ามาได้นะครับไม่จำเป็นทางด้านการเกษตรนะ
ค่ะ
ทางด้าน ช่างกลบ้างด้านการจัดการหรือด้านอื่นๆที่มีความสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้
อืม ค่ะ
ระยะเวลาการเรียนก็จะน้อยลงเช่นเดียวกับปริญญาตรีเหมือนกัน
ค่ะ
นะบางคนที่ก็จบทางด้านอื่นไปแล้วเนี่ย เขาก็มีความสนใจก็สมัครเข้ามาเรียนก็มีนะชุดวิชาที่เรียนก็จะลดน้อยลงไป ลูกศิษย์ผมที่เรียนมานะก็มีทั้ง บางคนเนี่ยจบปริญญาโทไปแล้ว
ค่ะ
บางคนจบปริญญาเอกไปแล้วก็ยังมีนะมาเรียนทางด้านป่าไม้ของผม
มีความสนใจแล้วก็มาเรียนในระดับปริญญาตรีใหม่
ครับเขาอาจจะจบด้านอื่นแต่เขา
ค่ะ
ก็เคยสอบถามเขาว่าทำไมมาเรียนนะ เขาก็บอกว่าเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่าเขาอยากได้ความรู้นะบางทีบางคนเนี่ยอาจจะมุ่งไปช่วยสังคม
ค่ะ อืม
ในเวลาที่อบรมเข้มเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กันเนี่ยจะพยายามซักถามเขาเนี่ยปรากฏว่า ผมสรุปได้เลยว่าหลักสูตรของผมเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยคือคนที่ทำงานในด้านของเชิงที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าทางด้านป่าไม้
ค่ะ
แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยหรือมากกว่าด้วยซ้ำไปเนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจ แล้วก็คิดว่าอาจจะไปประกอบอาชีพส่วนตัว
อืม ค่ะ
หรือว่าในอนาคตพอหลังจากที่ เกษียณจากงานนะหรือว่ากลับไปอยู่ที่บ้านในชนบทหรือตามต่างจังหวัดเนี่ย ก็อาจจะมีการดำเนินกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น
ค่ะ
แต่บางคนน่าปลื้มใจนะเพราะว่าอย่างเรื่องของป่าไม้เนี่ยบางคนบอกว่าที่มาเรียนเนี่ยเพราะว่าสนใจแล้วก็อยากจะช่วยเหลือสังคม ในเรื่องของการที่จะ
ค่ะ
ปลูกป่าเรื่องของการอนุรักษ์ป่าจะช่วยรักษาป่ายังไงให้มัน
อืม
อยู่ได้ ในประเทศไทยให้อยู่ได้นานให้มันเพิ่มขึ้น
แสดงว่าตอนนี้คือคนเห็นความสำคัญและก็สนใจในเรื่องของการเกษตรป่าไม้มากขึ้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าจากที่สังเกตเนี่ยมันไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการเกษตรมาเรียนนะไม่ใช่คนในวงการป่าไม้มาเรียนอย่างเดียวแต่คนนอกวงการมาเยอะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พระก็ยังมาเรียนนะถามว่าท่านมาเรียนทำไมเนี่ยพระบอกว่า ท่านอยู่ที่วัดที่ชนบทเนี่ยมีวัดมีป่าอยู่นะมีต้นไม้อยู่หรือบางแห่งก็ไม่ค่อยมีก็อยากจะไปสร้างให้มันขึ้นเป็นป่าขึ้นมาให้มันร่มรื่น
ค่ะ
นะ อันนี้ก็น่าสนใจมากนะ
โอ้ถือว่าแบบมีแต่ผู้ที่สนใจด้านเกษตรมากขึ้นเลยนะคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะแล้วในส่วนที่เมื่อผู้จบเรียนจบในสาขาวิชานี้ไปอะค่ะอาจารย์เขาจะไปประกอบอาชีพอะไรบ้างแล้วสามารถที่จะไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการประกอบอาชีพเนี่ยอันดับแรกเนี่ยผมว่าประกอบอาชีพส่วนตัวเนี่ยได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะถ้าเขามี ที่มีทางหรือว่ามีทุนทางสังคมเดิมเช่นพ่อแม่มีที่อยู่บ้างหรือมีกิจกรรมอยู่บ้างตรงเนี้ย ก็สามารถลงไปได้ทันทีเลย ผมเองผมยังเชียร์นะว่าในเรื่องของการเกษตรเนี่ย ถ้าเราสังเกตได้เลยว่าอย่างผมเหมือนกันเนี่ยผมบ้านอยู่สมุทรสงครามเนี่ย
ค่ะ
บ้านผมมีที่มีทางเป็นป่าชายเลนอยู่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแต่เรียนจบกลับมาเนี่ยไม่เคยคิดจะกลับไปทำที่บ้าน
อืม
พวกที่จบเกษตรในสมัยก่อนเยอะมุ่งที่จะทำงานในเรื่องของการรับราชการบ้างอยู่บริษัทบ้างไปเป็นเซลล์บ้างอะไรบ้างซึ่งผมคิดว่าแนวคิดตรงนั้นมันไม่น่าจะถูกต้องนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะกลับไป ทำกิจการส่วนตัวที่บ้าน
ค่ะ
เรามีทุนอยู่แล้วนะพ่อแม่เราก็มีภูมิปัญญาพ่อแม่เราก็มีที่ดินก็มี
ค่ะ
แล้วกลับไปอยู่บ้านก็สะดวกสบายจะตายทำไมมาแออัดอยู่ในเมืองในกรุงเทพ
อืม
ขับรถติดวันละบางที 2-3 ชั่วโมงนะนั่งอยู่บนรถเครียดก็เครียดนะ
ค่ะ
อันนี้นอกจากจะประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วเนี่ย ในเรื่องของคนบอกถ้าไม่มีตรงนั้นแล้วสนใจในเรื่องของราชการก็ได้เลยฮะเพราะว่า อาวุธของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสกอ.สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือว่าทางกพ.นะเขาก็ให้การรับรอง
ค่ะ
ซึ่งไปสามารถสอบบรรจุได้นะที่เราเห็นว่าลูกศิษย์เราไปทำงานอยู่มากๆก็เช่นกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
กรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน กรมปศุสัตว์กรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอะไรเหล่านี้
อืม
ลูกศิษย์เราก็ไปอยู่ที่ตรงนั้นได้หมดนะเพราะนั้นในภาคราชการเนี่ยโอเคเลยนะได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนภาคเอกชนก็อันนี้ต้องแล้วแต่ทางบริษัทห้างร้านเขา
ค่ะ
ว่าเขาต้องการมากน้อยขนาดไหนก็คิดว่าสามารถไปสมัครได้นะผมว่าถ้าเขาต้องการวุฒิที่ตรงสำคัญว่าเรียนไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้หรือมีความสามารถจริงหรือเปล่าที่จะไปแข่งขันกับเขาอันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะเป็นห่วงมากกว่า
ค่ะ อืม
สำหรับในเรื่องของการถ้าจะไป ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทต่อไปนั้น ทางมสธเราเนี่ยเราก็เปิดหลักสูตรปริญญาโททางด้านการจัดการการเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ
นะมีหลายคนเลยที่จบของเราโดยตรงแล้วก็มาสมัครเรียนต่อนะตอนนี้ เราเปิดมารู้สึกตอนนี้จะ8หรือ9รุ่นละนะก็ค่อนข้างจะหลายปีแล้ว
โอ้โฮ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในด้านนี้เราค่อนข้างจะเพียงพอ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากมีประสบการณ์ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยก็ได้ครับเพราะเขาก็เปิดรับกันนะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือแม่โจ้หรือเชียงใหม่หรือที่อื่นเนี่ยเขาก็เปิดตรงกับที่
ค่ะ
วุฒิของเราเนี่ยก็สมัครเข้าเรียนได้เลยนะสำคัญว่าเราต้องไปแสดงความสามารถให้เขายอมรับเราว่าเรา มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่เขาจะเรียนระดับนั้นต่อไป
ค่ะโอ้โฮก็สามารถต่อยอดได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรืออยากจะไปสมัครที่ไหนก็ได้เพราะว่าก็มีสาขาต่างๆเนี่ยสามารถรองรับในส่วนปริญญาตรีของเราด้วย
ครับ ครับหรือว่าถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะครับผมว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะสำคัญภาษาเราที่จะไปเรียนตรงนั้นเราได้มีการ
ค่ะ
ฝึกฝนมากน้อยขนาดไหน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าในเรื่องความรู้ความสามารถพื้นฐานของเรา
ค่ะ
เรามั่นใจครับตรงนั้นครับ
อืมสุดยอดเลยค่ะแล้วถ้าเกิดผู้ที่จบไปแล้วอะค่ะต้องการที่จะเรียนกับมสธต่อยอดก็สามารถต่อยอดได้เพราะเราก็มีหลักสูตรรองรับอยู่ด้วยเหมือนกัน
แต่อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเวลาที่เรารับสมัครปริญญาโทเนี่ยเราก็ต้องมีคัดคุณสมบัติอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าคุณสมบัติ คือปริญญาโทเนี่ย เขาบังคับเหมือนกันว่าเราจะไปรับมากเหมือนปริญญาตรีไม่ได้
ค่ะ
เราจะมี limit ว่าอาจารย์หนึ่งคนเนี่ยจะมีลูกศิษย์ได้จำนวนกี่คน
อืม
10 คน 15 คนหรือว่า5 คนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคนสมัครมาเยอะเนี่ยเราก็ต้อง มาดูคุณสมบัติว่านอกจากเรื่องของการเรียนมาแล้วเนี่ยเรื่องของประสบการณ์การทำงานเป็นยังไงเรื่องของการที่จะสนใจทำวิจัยหรือทำวิทยานิพนธ์เป็นอย่างไร
อืม
แต่ผมก็เรียนตรงๆว่าถ้าคนจบปริญญาตรีของเราเนี่ยแล้วสมัครเข้าที่เราเนี่ย เราก็ต้องให้คะแนนเป็นพิเศษขึ้นหน่อยนะแต่ไม่ใช่ว่าได้เลยนะครับต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ครับ
ค่ะแล้วสำหรับบัณฑิตที่จบไปอะค่ะได้กระแสตอบรับยังไงแล้วก็มีการยอมรับยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับอันนี้จะว่าไปทางมหาลัยเราเนี่ยเราก็ดำเนินการผมว่าทุกหลักสูตรนะฮะก็คือหลักสูตรผมด้วย เราจะมีการเขาเรียกติดตามบัณฑิตนะว่ามีภาวะการมีงานทำไหมนะทุกปีนะครับเราทำมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะดูว่าความคิดเห็นของบัณฑิตเนี่ยต่อหลักสูตรของเราเป็นอย่างไร ก็ภาพออกมาเนี่ยผมว่าดีเลยนะเขายอมรับว่าความรู้ความสามารถที่ได้จาก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเราเนี่ย ใช้ได้นะแล้วก็ ประเมินมาในเกณฑ์ดีนะ
ค่ะ
ส่วนอาจจะมีข้อแนะนำบางอย่างบ้างอันนี้ ก็มีนะซึ่งเราก็ รับมานะ ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของ นายจ้างนะหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการที่ลูกศิษย์เราไปทำงานอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการประเมินความพึงพอใจของเขาเหมือนกันว่า
อืม
บัณฑิตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะเราจะมีแบบสอบถามถามไปหรือบางทีเราก็อาจจะใช้วิธีการผมเคยเชิญมาประชุมคล้ายๆทำนองโฟกัสกลุ่มด้วย นะว่า ของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างไหม
ค่ะ
ภาพตอบมาเนี่ยเขาก็ให้ความพึงพอใจดีนะระดับที่เกณฑ์ดีเลยล่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีข้อคิดเห็นบางอย่างซึ่งก็ผมก็จะนำมา ผนวกกัน แล้วก็ใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรใหม่
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มสธ.เราบังคับนะว่าทุก5ปีเราต้องปรับปรุงหลักสูตรใหม่ตลอดเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทหรือว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้เราก็ทำอยู่
ค่ะเพราะว่าเพื่อความทันสมัยต่อเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็จะมีการปรับปรุงเนื้อหากันอยู่เรื่อยๆทุก5 ปี
ครับเพราะทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วนะแล้วก็ปัจจุบันนี้เรื่องของกฎหมายต่างๆนี่โอ้โหมันออกมากันเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ยิ่งยุคคสช.นี่ยิ่งกฎหมายปรับได้เร็วนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้อง ทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะผมเพิ่งประชุมชุดวิชามาเมื่อสักครู่นี้ก็เรื่องของกฎหมายทางด้านป่าไม้เนี่ยก็โอ้โหปรับกันอุตลุดหมดเพราะว่า เนื้อหาค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากเชิญชวนค่ะผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับทางมสธหน่อยค่ะ
ครับผมว่าหลักสูตรของเราเนี่ยผมว่า เรามีประสบการณ์ในการทำเนี่ยมาหลายปีมากทีเดียวนะแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า หลักสูตรของเราเนี่ยเพิ่งจะปรับปรุงเสร็จนะแล้วก็ เสนอต่อสภามหาวิทยาลัยซึ่งให้ความเห็นชอบแล้วนะอนุมัติแล้วต้องใช้คำว่าอนุมัติแล้วนะแล้วก็
ค่ะ
ส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาแห่งชาติเพื่อที่จะ ให้ความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในการที่เราปรับปรุงขึ้นใหม่เนี่ยก็เราได้มีกระบวนการต่างๆตามที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้อย่างหลายหลายหลายด้านมากเลยมีการเก็บข้อมูลนะทั้ง จากตัวบัณฑิตจากผู้ใช้บัณฑิตจาก ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder เนี่ย
ค่ะ
โดยใช้กระบวนการต่างๆมากมายเลยนะทำให้ หลักสูตรของเราเนี่ยเหมาะสมกับยุคปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นคนที่สนใจอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าในเรื่องของการเกษตรที่ไม่ได้เน้นเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวนะแต่ว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะ เชิญได้เลยนะครับเชิญ มาเรียนที่เราได้เลยนะครับแล้วก็ จะได้หลายสิ่งหลายอย่างกลับไปนะแล้วก็คิดว่า เนื้อหาของหลักสูตรของเราเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปที่อื่นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เฉพาะในเรื่องของอาจารย์ของเราเท่านั้นนะเพราะว่า เราได้เชิญผู้ทรงวุฒิจากทั้งมหาวิทยาลัยอื่นที่มีความโดดเด่นในแต่ละด้านมาช่วยเราในเรื่องของการเตรียมเอกสารการสอน
ค่ะ
ผู้ทรงวุฒิจากหน่วยงานราชการหรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆเนี่ยเราก็มี Connection กันนะมี การเชื่อมโยงกันนะมีสายสัมพันธ์กัน ซึ่ง เขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นผมว่ามั่นใจได้เลยว่าหลักสูตรของเราเนี่ย มีคุณภาพนะตามที่ทาง มาตรฐานที่เกี่ยวข้องของการศึกษาเนี่ยกำหนดไว้ครับ
โอ้ค่ะวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลสาระกันพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะสนใจและต้องการเข้าเรียนศึกษาต่อในสาขาวิชานี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรดุสิตเวชกิจมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเรา
ครับ
ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ